เรียกว่าวิตามินบำรุงผิวของเรานะคะ
ครับ
ครับผม
ใครที่ผิวแพ้ง่าย ผิวชอบเป็นสิว ผิวอักเสบนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ ทานซีเทียนะคะ วันละ1เม็ดนะคะ ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้เขาจะไปดูแลผิวนะคะ และข้อสำคัญนะคะ ยังไปปรับสมดุลฮอร์โมน ใครที่เป็นฝ้าแดดนะคะ ทานซีเทียแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้มันจะเบาบางลงนะคะ
ครับ
ทานเป็นประจำผิวจะสวยกระจ่างใสนะคะ
นี
กล่องหนึ่งมี
่
30 เม็ดนะคะ
ครับผม
นอกจากซีเทียแล้ว
ครับผม
วีออลินบลู
น้องแอนมีอะไรอีกคะ
เรามีวีโอลินบูครับผมดูแลทั้งทีผมเนี่ยดูแลเรื่องของสุขภาพดูแลภายใน
พูดอีกทีนึงสิคะ
อ่ะครับผมต้องบอกว่าดูแลสุขภาพดู
ไม่ใช่เหรอชื่ออะไรคะเนี่ย
วีออลินบลูครับผม
ไม่ยาจะ
อ๋อ
คะ
ขอไปเอาใหม่
อ๋อ
เขามีท่าด้วย
เอาใหม่5 4 3 2และนี่คือวีโอลินบลูครับผม
สัญลักษณ์ค่ะ
มีสัญลักษณ์อยู่แน่นอนสัญลักษณ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสายตา
ดวงตา
ครับ
ดูแลทั้งทีก็ต้องดูแลให้ครบทั้งหมดเลยซึ่งตัวนี้เองเนี่ยใครก็ตามนะครับผมที่รู้สึกว่าตอนนี้สายตาเริ่มฝ้าฟางอาจจะใช้งานเยอะไปดูจอโทรศัพท์ก็
ตาเจ็บตาอักเสบตาแดงนะคะบางคนเนี่ยตาเจ็บมากแสบมากนะคะเป็นไมเกรนก็เป็นปวดศีรษะมากก็เป็นสาเหตุไม่มีอะไรมาก
ครับ ครับ
ดูมือถือ
ใช่ครับ
ดูคอมพิวเตอร์ดูแท็บเล็ตจ้องดูทีวีนั่งดูช่องถูกแหวกแนว
อ่า